สวัสดีคณะพันธมิตรแห่งแหวนทุกคน วันนี้มาในบทบาทของ gandalf ใช่แล้วผมเอง Ace Vaper ที่มาในบทบาทของ gandalf เนื่องจากว่าจะรีวิว e-pipe เป็นงานของ creavap แล้ว gandalf e-pipe ที่ใช้ชิป ดี เอ็น เอ หกสิบ จะเป็นอย่างไร ลงไป up close and personal ใกล้ติดประชิดตัว เดี๋ยวค่อยกลับมาเดินทางกันต่อ เราลงไปเลยครับ
ช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับผลงานของ creavap ยี่ห้อนี้นี่เขาผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้ว กล่องก็ไม่มีอะไรเลยเรียบง่าย ตรงนี้มีสำหรับให้ดึงออกมาได้แต่ให้ดูตรงนี้นิดนึง ชื่อของมันคือ Gandalf หกสิบ วัตต์ แล้วก็สีเนี่ยจะมี สาม สีเป็น Rosewood Noir แล้วก็ Cyprano ก็จะตรงกับตรงนี้ ทุกอย่างจะตรงกัน สไลด์ปรึ๊บออกมา drip tip ก่อน โอ้โห drip tip สไตล์ gandalf ก็ต้องยาวๆ ให้ดูตรงนี้ก่อนปึ๊บ Merci ก็เป็นบัตรแสดงว่าเนี่ยตัวนี้เป็นของแท้ แล้วก็มีบอกว่าขอบคุณ อันนี้เป็นเจ้าของมีลายเซ็นมาเรียบร้อย ตัวนี้เลข ศูนย์สามหนึ่งสาม วันเดือนปีที่ผลิต อันนี้เป็นของแถมจากทางร้าน เพิ่งเห็นนะกล่องใส่ถ่านก้อนเดียว มีแถมถ่านมาให้ ไม่เคยเห็นเหมือนกันยี่ห้อนี้ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็มีปลอกถ่านแถมให้มาด้วย อันนี้เป็นทางร้านเขาแถมมาให้ ร้านนี้อยู่ที่ซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทีนี้แหละ เป็นซองกำมะหยี่ อันนี้ไม่รู้อะไรเหมือนกัน เราจะได้ชมพระเอกของเรากันละ เปิดปรึ๊บปรึม สวยใช่ไหมล่ะ ทีนี้พอปัญหาเป็นอย่างเงี้ย มันวางไม่ได้ ในเซ็ตก็จะมีอย่างนี้ขายแยก แล้วก็สามารถตั้งได้ งานเนี้ยบมากๆนะนี่ matchy matchy ตัวนี้ ยี่สิบสอง มิล น่าจะเป็น copper ด้วยนะ ขั้วสัมผัส มีโลโก้เขียน creavap ปุ่มอยู่ตรงนี้ อันเนี้ยเปิดปิดยากแต่ว่าเลขตรงกัน ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ปุ่มบวกลบอันนี้ก็หมุนมีน็อตเรียบง่ายมาก อันนี้ก็เป็นปุ่มกดเวฟปุ่ม power ล็อกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายล็อก เป็น ดี เอ็น เอ หกสิบ ไม่ต้องคุยอะไรกันมาก ตอนแรกก็จะใช้มันทองก็ได้นะพูดถึงสีทอง เออก็สวยจะใส่อะตอมปึ๊บ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ โอห์มก็ถือว่าดูดีเลย รีวิวไปแล้วตัวนี้ นี่ Dead Rabbit เอ็ม ที แอล แล้วก็ปุ่มกดก็อยู่อย่างนี้ ทำให้จับพอดีเวลามือเราจับอย่างนี้ เราก็จะกดปุ่มพอดีเวฟ เนี่ยมันจะพอดีมือ เดี๋ยวค่อยไปทำให้ดูตอนเห็น FaceTime บวกลบ บวก ลบ ปกติ แน่นอน อือหืออ๋อ เดี๋ยวให้ดู drip tip นิดนึงด้วย เป็น drip tip ห้าหนึ่งศูนย์ แต่ตรงเนี้ยจะรีดมากๆ เพราะฉะนั้นอันนี้สไตล์เขาให้ทำมาเป็น mouth to lung ก็เวฟแบบสไตล์แบบดูดไป โอ้โห เต็มจอพอดี เวฟสักคำ เรากลับไปสรุปแบบ FaceTime แบบเห็นหน้ากันครับเป็นไงครับ เห็นกันแล้ว Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับงานของ creavap Gandalf Pipe อืม Drip Tip ตัวนี้มันตื้อจริงๆนะ feel เป็น restricted direct to lung แบบตื้อๆได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ลองหา drip tip เปลี่ยนดู ผมเองก็เป็นคนที่ชอบ pipe ชอบ e-pipe ก็จะมี drip tip อยู่หลายตัว อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งอืม แต่มันต้อง Gandalf มันต้องยาวๆเนอะแต่พอใส่ drip tip ยาว ต้องทำใจเรื่องหนึ่งคือกลิ่น drop ลงแน่นอน เพราะว่า drip tip มันโหกว่ามันจะมาถึงยาวขึ้นมาเนี่ย แต่ feel ดีคือเอาไว้ vape แบบเพลินๆได้เอออย่างอื่นไม่มีอะไรต้องพูดถึงเลยสวยมาก นี่เดี๋ยวให้ชมอีกทีหนึ่งแต่ละมุมนี่หมุนหมุนให้ดู โอ้ยแบบสวยจริงๆอ่ะ happy มากๆ แล้วก็ตัวนี้เพื่อนซื้อมาฝากจากซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะว่าเขารู้ว่าผมสะสมและผมชอบไป การจ่ายไฟ ดี เอ็น เอ ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว แจ่มอยู่แล้วดีอยู่แล้ว เปลี่ยนดีกว่า <laughs> กลับมาเป็นตัวของตัวเอง เช่นเคยครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วย กดติดตามแล้วอย่าลืมเปิดกระดิ่งเตือนจะได้ทราบว่า Ace Vaper มาอีกแล้ว ตอนนี้ก็จะมีของทยอยกันมารีวิวเรื่อยๆ ตัวถัดไปไปแกะมาแล้ว แกะมาดูหน่อยหนึ่งละ นี่ แล้วก็ให้ดูภายในห้องเครื่อง นี่คือ Dead Rabbit Pro เป็นหยดสูบ และถ้าจากนั้นก็จะเป็นคูก้าของก็มาถึงมือแล้วเช่นกัน ทั้งแบบที่เป็นชิปของเขาเองก็คือชิป วี พี หกสิบ แล้วก็ตัวเป็นตัว Pro นะ แล้วก็ตัวที่เป็น ดี เอ็น เอ ด้วยได้มาทั้งสองแบบ ทราบมาว่าเขาแทบไม่ส่งให้ใครรีวิวเลยนะ ตัวที่เป็น ดี เอ็น เอ ก็รอชมกันครับ แล้วก็จะมีทยอยอยู่เรื่อยๆ นอกจากการกดติดตามเปิดกระดิ่งเตือน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์กันออกไปครับ เช่นเคยครับ ท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่นะครับ การสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลย ถ้าเลิกได้ก็ยินดีด้วย ถ้าเลิกไม่ได้ลองหาตัวช่วย ตัวช่วยหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยเลิกสูบบุหรี่ได้นั่นก็คือ Vaporizer ไม่ได้บอกว่า Vaporizer ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่แน่นอน เลิกสูบบุหรี่วันนี้เลยนะครับ ทำเพื่อสุขภาพ ทำเพื่อตัวคุณเอง และที่สำคัญทำเพื่อคนที่คุณรัก การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสำหรับวันนี้ผม Ace Vaper กับ Gandalf E-Pipe ผลงานของ creavap ต้องขอลาไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ